สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับกับเต้ยเบต้านะครับคุณผู้ชมคือวันนี้ก็มากับคอนเทนต์ที่เรานะครับจะพาทุกคนเนี่ยไปดูปลาดังในตำนานที่ราคาเนี่ย แพงมากๆเลยครับแล้วปลาตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในปลาที่ราคาแพงมากนะครับปิดประมูลไปที่ สองหมื่น บาทนะครับซึ่งกลุ่มที่ประมูลเนี่ยก็เป็นกลุ่มประมูลปลากัดไทยในสมัยก่อนนะครับแล้วตอนนี้ก็ถูกปิดไปแล้วเนาะถ้าใครถามหาคือตอนนี้ไม่มีกลุ่มประมูลแล้วนะครับ ปลาตัวนี้จะมีสีสันยังไงนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูเลยครับคุณผู้ชม และนี่ครับนี่ก็คือปลาดังในตำนานครับปลาตัวนี้ครับปิดประมูลไปที่ สองหมื่น บาทนะครับคือราคาแบบแพงมากนะครับดูลายของเขานะครับจะเป็นน้ำเงินสลับกับเขียวเขียวออกเป็นอ่าเขียวออกเป็นเขียวสว่างสว่างหน่อยนะครับคุณผู้ชมซึ่งปลาตัวเนี้ย ก็เป็นปลาของพี่อ่าจิตรกรนะครับจิตรกรจิตรกรปลาตัวนี้นะครับได้ลงประมูลในปีน่าจะเป็น สองพันสิบแปด หรือ สองพันสิบเก้า เนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าเป็นปลาที่มี pattern ค่อนข้างแปลกนะปัจจุบันถามว่ามีไหมลายเนี้ยผมเคยเห็นอยู่นะแต่ว่ามันเป็นปลากัดป่านะครับเป็นสายเอเลี่ยนอะไรเงี้ยมันจะมีแบบสีน้ำเงินเขียวอะไรอย่างงี้นะครับคุณผู้ชมในตัวเดียวเลยนะแต่ว่าเจ้าตัวนี้ครับคือเป็นปลาที่ผมว่ามันไม่น่าใช่ปลากัดป่านะให้ผมวิเคราะห์ผมคิดว่าน่าจะเป็นปลาที่ไล่มาจากอ่า ซูเปอร์พวก super blue super green อะไรเงี้ยเอามา featuring กันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะถ้าใครอยากจะรู้นะครับลองไปตามที่เฟซพี่ก็ได้นะครับชื่อจิตรกรนะครับซึ่งไม่รู้ว่าตอนนี้พี่เขาใช้เฟซอะไรถ้าเจ้าของปลามาเห็นเนี่ยผมก็ต้องขออนุญาตด้วยครับคือปลาของพี่เนี่ยสุดยอดแล้วก็สวยมากนะครับแล้วก็เป็นปลาที่สร้างชื่อเสียงให้กับวงการปลานะครับในราคา สองหมื่น บาทซึ่งในตอนนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าน่าจะมีปลาสายอื่นๆที่สวยๆเนี่ยมาตีนะครับแต่ว่าตัวนี้มันเป็น pattern ที่มัน แตกต่างออกมาทุกคนแล้วก็ฉีกไปจากแบบ พวกกาแล็กซี่อะไรเงี้ยหลบทางไปนะครับสำหรับปลาตัวนี้นะครับก็มีชื่อว่าเจ้าอวตารนะครับหรือว่าเจ้าอวตารอวตารอะไรสักอย่างที่มันแปลว่าชื่อหนังในหนังเรื่องอวตารนะถ้าใครเคยดูเนี่ยก็จะรู้กันดีว่าอวตารเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ให้ว่าอวตารเป็นไงครับ เจ้าอวตารนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นปลาที่ปิดในราคา สองหมื่น แล้วก็เป็นปลาที่แพงมากเป็นปลาที่ในตอนนั้นเนี่ยมันมีกาแล็กซี่ดังอยู่นะแต่ว่าตัวนี้คือแบบกาแล็กซี่หลบไปพี่มาเป็นแนวใหม่พี่มาแปลกพี่มาฉีก คือ ผมต้องบอกว่าเป็นปลาที่มันแปลกจริงแล้วก็เป็น pattern ที่แตกต่างสวยด้วย ถามว่าปลาสายนี้นะครับถ้าเราจะไล่เนี่ยเราควรจะไล่ยังไงนะถ้าถามผมผมว่าปลาสายนี้นะครับอาจจะมีต้นกำเนิดมาจาก super blue กับ super green อะไรเงี้ย ที่เขาเอามาผสมกันแล้วมันหลุดออกมาอะไรประมาณนี้หรือเปล่าไม่รู้นะครับหรือว่าเขาไปผสมกับแฟนซี หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะถ้าใครมีแนวทางอ่า ทำหรือว่าใครเนี่ยที่ทำปลาตัวนี้ได้ก็ถ้าเจอแล้วก็มาคอมเมนต์ได้นะครับคุณผู้ชมก็ ปัจจุบันเนี่ยผมเห็นอยู่นะปลาลายประมาณนี้แต่จะเป็นที่เป็นปลากัดป่านะครับที่จะมีลายประมาณนี้เป็นปลากัดป่าสายเอเลี่ยนต่างๆนะครับเป็นเอเลี่ยนสีน้ำเงินเนี่ย เขาจะมีลายที่มี pattern ประมาณนี้ผมเคยเห็นอยู่แต่ไม่รู้ว่ามันเป็นของเจ้าไหนนะครับแล้วผมก็หารูปไม่เจอด้วยถ้าใคร มีแนวทางการไล่สายเจ้าตัวนี้ยังไงนะครับก็ คอมเมนต์มาให้ผมดูด้วยนะครับเพราะว่าผมเนี่ยชอบตัวเนี้ยผมก็ชอบนะ คือมันเป็นปลาที่มันแตกต่างจากคนอื่นเนี่ยแล้วก็ไม่มีคนทำอ่ะคือมันก็น่าทำไงทุกคนเพราะว่าที่อื่นเขาไม่มีกันอ่าถ้าเป็นเป็นปลาอะไรที่ไม่ค่อยมีคนทำเนี่ยปลาตัวนั้นเนี่ยมักจะมีราคาครับแล้วก็เป็นปลาที่แปลกด้วยนะครับ ก็ถ้าใครนะครับมีวิธีการไล่สายไงครับก็แนะนำผมมาบ้างนะครับคุณผู้ชมเอาละครับสำหรับวันนี้ผมก็อ่ามาเล่าให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับเจ้าอวตารเป็นปลาดังในตำนานที่ปิดไปที่ราคา สองหมื่น บาทนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมดูแลตัวเองด้วยครับ